สวัสดีครับ ผมเซลหนุ่มครับ
สวัสดีครับผมเซลนกครับผม
อ่าวันนี้ด้านหลังของเรานะครับใหม่ ISUZU FRR สองหนึ่งศูนย์
พร้อมชิดทุกเส้นทางครับผม
สุดยอดนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมเขาเรียกว่าตกแต่งมานะครับ จากอู่ช่างดอนบ้านโป่งนะครับ เรียกว่าเอาใจสายซิ่งเลยแล้วกัน
อ่าถูกต้องครับเพราะตัวข้างหลังเราเนี่ยฮะอ่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับพร้อมการตกแต่งนะครับพร้อมสไตล์เลดวัยรุ่น
ใช่ครับ อ่าวัยรุ่นนะครับ
นะครับผมพร้อมที่จะวิ่งโลดโผนในเส้นทางนะครับหลังถนน
อ่า เรียกได้ว่าเป็นคู่หูรถบรรทุกที่ว่ารถ
ครับผม
ISUZU
อ่าถูกต้องครับ
ของมันต้องมีอ่านะครับ
ครับผมถูกต้องครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะพาไปเยี่ยมชมนะครับ ในตัวรถเนาะที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในส่วนของกระจังหน้าอ่านะครับ
ครับผม ครับผมถูกต้องครับกระจังหน้าใหม่นะครับไฟหน้าใหม่
ใหม่ ไฟหน้าใหม่นะครับ
นะครับไฟตัดหมอกใหม่นะครับพร้อมกับไฟ
อืม
แอล อี ดี นะครับในห้องโดยสาร
โอ้ขนาดใหญ่เรียกโอ้
นะครับขนาดใหญ่ด้วยครับผมถูกต้องครับ
และอะไรครับ ไอเบาะ
เบาะเราเป็นเบาะลมครับผมนั่งนิ่มนะครับขับสบายนะครับตัวนี้นะฮะ
อ่า ลดความเมื่อยล้านะครับในสำหรับพี่ๆคนขับหรือเจ้าของกิจการนะครับสายวิ่งล่องเนาะเพราะขับรถยาวนะครับ
ครับผมถูกต้องครับ ถูกต้องครับ อ่าพร้อม
อีกอย่างหนึ่งครับ
ของเราอ่ามีถังน้ำมันขนาดใหญ่
ถังน้ำมันอืมใช่ครับ
นะครับเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้วิ่งยาวได้สบายมากครับผมตัวนี้นะครับ
สองร้อยลิตร
อ่าสองร้อยลิตรครับผมสองร้อยลิตร
ให้กันแบบจุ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 นะครับ
อ่า จุใจเลยครับผม
ในยุคน้ำมันแพงเนี่ยครับต้องเลือก ISUZU นะครับนี่และในส่วนของระบบเกียร์เนาะเราก็ให้มาเป็นเกียร์
ครับผม อ่าขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เกียร์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัวคัสซีนะครับระบบแหนบนะครับเราเราเสริมพร้อมที่อาจจะใช้งานเรื่องการบรรทุกโดยตรงนะครับตัวนี้นะฮะตัวใหม่ล่าสุดครับผม
ขนาดใหญ่ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องของอ่าระบบเครื่องยนต์เนาะแล้วก็พวกการระบายความร้อนเนาะทาง ISUZU ของเราก็พัฒนาใหม่ปรับปรุงมาล่าสุดแล้วนะครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ อ่าปรับปรุงมาล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับปรับปรุงนะครับให้ตอบโจทย์กับสายล่องโดยตรงนะครับครับผมครับ
ใช่นะครับ ยังไงก็ ฝากนะครับสำหรับแฟนเพจเนาะ
ครับผม
ของ ISUZU น่านนะครับแล้วก็ลูกค้าเนาะ
ถูกต้องครับ
เอฟซีรถ
ครับผมถูกต้องครับ
ISUZU FRR นะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางเราสองคนได้นะครับกับผมเซลล์หนุ่มเนาะ
ครับ ได้ได้ครับ ครับผมผมเซลนบครับผมครับ
แล้วก็เซลล์พี่พี่มนพนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะมีคำถามจุดไหนก็สามารถมาคอมเมนต์ถามเราได้เลยนะครับ
ครับ หรือว่าทางติดต่อทาง Facebook นะครับของผมก็โชคเทพเจริญนะครับของเซลหนุ่ม
ใช่ เซลล์หนุ่มขายรถบรรทุก ISUZU น่านนะครับ
ครับผมถูกต้องครับครับผมเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับเนาะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ